ตอนแรกๆหนูไปหนูก็ขี้เกียจหนูไม่อยากทำอะไรมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทำไปทำมาหนูก็ ชินหนูก็เลยไม่เหนื่อย ขอบคุณค่ะสอนตัวเองว่าบ้านเรายากจนต้องอดทนค่ะ
แม่กับพ่อเขาทิ้งกันไป
ก็รู้สึกเสียใจค่ะ
พ่อเขาไม่เอาแม่เขาไม่เอา ยายก็ต้องเลี้ยงไว้สงสารเขา
เห็นเพื่อนคนอื่นมีพ่อแม่แต่หนูไม่มีค่ะพออยู่ไปนานๆหนูก็เริ่มเข้าใจอะไรหนูก็ดีขึ้นค่ะ
เขาลำบากแบบ หากินไม่ค่อยทันกินทันใช้สงสารหลาน
ลินเห็นยายเหนื่อยค่ะเลยอยากมาช่วยยาย ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันทำงานยายก็จะทำคนเดียวแล้วก็ยายก็จะเหนื่อยค่ะแต่ถ้าช่วยกันก็จะหาเงินได้เร็วค่ะ
ตาก็มีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดัน
ตาก็ปลูกมะเขือค่ะบางวันก็แกะข้าวโพดค่ะ แล้วก็เลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปขายของแต่ละที่ระยะทางมันไกลต้องอาศัยรถน้าไปขายของเพราะที่บ้านเราไม่มีรถค่ะ ก็ ลำบากค่ะ เพราะว่าเงินไม่ค่อยมีค่ะ
หาได้วันละน้อย
บางวันก็พอบางวันก็ไม่พอค่ะ
กลัวหลานจะไม่มีอันกินกับเขา
พี่ชายไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
ยายไม่มีส่งเขา
ทำไมปากกายทำมันข้าวโพดค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเรากลัวว่าจะเป็นแบบพี่ไหม
กลัวค่ะก็กลัวจะไม่ได้เรียนแล้วจะไม่มีความรู้ไม่มีอาชีพค่ะ เพราะว่ายายหาเงินแค่นี้ก็ไม่รอดแล้วยายจะมีเงินส่งหนูเรียนได้ยังไง ทำไมปากกายทำมันข้าวโพดค่ะ
ยายก็จิอุตส่าห์ทำเก็บไว้ให้เขาเรียน มีแค่ไหนก็ให้เขาเรียนไปแค่นั้น
โตไปยายหวังว่าหนูจะหาเงินให้ยายได้
อยากให้เขาได้ทำงานดีๆสบายกว่ายายอยู่ทุกวันนี้จ้ะ
ขอขอบคุณ AIS ที่มอบทุนการศึกษาให้หนูค่ะ หนูไม่เคยอายเลยที่หนูช่วยยายขายของ ถึงจะเหนื่อยแต่หนูก็ต้องทำต่อเพื่อช่วยยายหาเงินค่ะ